ครับมาต่อกันที่คลิปสุดท้ายนะครับสำหรับพิธี ซ้อมเดินสวนสนามนะครับซ้อมใหญ่ เชิดชูเกียรติข้าราชการตำรวจผู้เกษียณอายุราชการนะครับ หลังจากที่ท่านผู้บังคับการปกครองโรงเรียนตำรวจได้ให้โอวาทแล้ว ก็ จะให้ทุกหน่วย ได้พักเปลี่ยนอิริยาบถสัก 20 นาทีนะครับ ก่อนจะทำการซ้อม เดินขบวนออกจากลานสวนสนามหรือลานฝึกศรีอานนท์นะครับ ครับตอนนี้ท่านผู้บังคับการปกครองโรงเรียนนายตำรวจก็ได้ให้โอวาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะให้ทุกคนได้พักเปลี่ยนอิริยาบถดื่มน้ำ กันสักครู่นะครับ
ครับตอนนี้ก็การซ้อม ช่วงบ่ายก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นช่วงพักเบรกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาซ้อมตอน เดินออกจากลานฝึกศรีอานนท์อีกครั้งครับผม ใช้เวลาพักประมาณ 20 นาทีครับผม
ในช่วงพักดื่มน้ำนะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับน้องสองคนนะครับ ของวงโยธวาทิตโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็คือน้องโอมกับน้องก้องนะครับ
สวัสดีครับช่วงพักเบรกนะครับ ก่อนที่จะไปซ้อมต่อ ในช่วงที่จะเดินออกจากลานฝึกศรีอานนท์นะครับ วันนี้ก็เลย ดึงตัวน้องๆวงโยธวาทิตโรงเรียนเราตำรวจมา พูดคุยสักนิดเล็กน้อยครับผมสวัสดีครับน้องชื่ออะไรบ้างครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไมค์มีปัญหาเล็กน้อยครับ ในช่วงนี้ผมก็สอบถามน้องว่าน้องชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรในวงโยธวาทิตนะครับ น้องโอมก็จะเป็นเล่นแซกโซโฟนนะครับ ส่วนน้องก้องทางด้านซ้ายมือของจอภาพจะเล่น snare หรือกลองนั่นเองนะครับ จากการสอบถามน้องๆนะครับ ก็ทราบว่า ปีนี้อยู่ชั้นปีที่2นะครับ ปีที่แล้วเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่1ก็อยู่ในขบวนสวนสนามครับ ปีนี้ ได้มาบรรเลงเพลงครับ อยู่ใน พิธีการสวนสนามครับ ผมก็ได้ถามน้องๆต่อไปว่าพิธีการซักซ้อมเนี่ยเราซ้อมกันมานานเท่าไหร่แล้วครับ น้องๆก็บอกว่าซ้อมมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ ผมก็ บอกน้องๆว่า เราซ้อมหนักอย่างนี้ก็คงจะมีการพัฒนาและดีขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ให้น้องๆ นักเรียนนายร้อยตำรวจ น้องโอมและน้องก้องนะครับ ฝากข้อความไปถึงคุณพ่อคุณแม่ครับ น้องๆก็บอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพครับ อยู่ทางนี้น้องทั้งสองคนก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันครับ
โอเคครับงั้นวันนี้ก็ไม่รบกวนน้องแล้วครับ เดี๋ยวน้องต้องไปทำหน้าที่ต่อนะครับสวัสดีครับผม
ครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาพักแล้วนะครับ ก็ นักเรียนนายร้อยตำรวจ แล้วก็ผู้ร่วมซักซ้อมขบวนสวนสนาม รวมถึงวงโยธวาทิตโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็ต้องกลับเข้าไปประจำที่ที่ตัวเองอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ เพื่อเตรียมซ้อม เดินขบวน ออกจากลานสวนสนาม หรือลานฝึกศรีอานนท์กับที่กองร้อยที่2นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการจัดรูปขบวนตั้งขบวนเตรียมตัวเดิน ขบวนออกจากลานสวนสนามแล้วครับ ผู้กำกับปกครองโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็นำขบวนบก.สวนสนามครับ เดินมาที่ด้านหน้าขบวนเพื่อจัดรูปขบวนครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เตรียมตัวที่จะเดินขบวนกลับแล้วครับ ช่วงนี้ ผมขออนุญาตปล่อยคลิปการซ้อมเดินขบวนออกจากลานฝึกศรีอานนท์ให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะครับ ขบวนค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับ ของการซักซ้อม การเดินสวนสนามในพิธีเชิดชูเกียรติผู้เกษียณอายุราชการ ข้าราชการตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประจำปี 2567 นี้ ซึ่งจัดขึ้นในโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ พิธีสวนสนามจะเกิดขึ้นจริงในวันที่ 24 กันยายน 2567 นี้นะครับ ท่านใดสนใจและอยู่ใกล้เคียงอยากมาชม พิธีการการเดินสวนสนามต่างๆนะครับ ก็เรียนเชิญเข้ามา ภายในโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้เลยนะครับ บริเวณที่ ทำการสวนสนามก็คือ ลานฝึกศรียานนท์นะครับ อยู่บริเวณด้านหลังสนามฟุตบอลและสนามรักบี้ภายในโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ แต่ถ้าท่านเข้ามาอาจจะต้องอยู่ในส่วนที่สามารถเข้าชมได้นะครับ เพราะว่าจะมี การรักษาความปลอดภัยบริเวณรอบบริเวณลาน สวนสนามนี้นะครับผมต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ ภายในโรงเรียนตำรวจนะครับผม
ตอนนี้ก็เป็นการเดินขบวนกลับออกจากลานฝึกศรียานนท์กลับไปสู่ที่ตั้งเดิมที่กองร้อยที่2นะครับผมเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกซ้อมสำหรับวันนี้ครับผม
ตอนนี้ขบวนก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับ ด้านท้ายๆนั่นคือกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ โดย กองบังคับการส่งกำลังทางอากาศหรือตำรวจพลร่มครับ นี่ก็เป็นด้านท้ายขบวนแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าที่เป็นอาคารนั้นคือ กองร้อยนักเรียนนายร้อยตำรวจกองร้อยที่2นะครับเป็นอาคารที่พักนะครับด้านฝั่งตรงข้ามด้านซ้ายมือนั้นเป็นอาคารเรียนนะครับเป็นอาคารคณะตำรวจศาสตร์นะครับ ทุก กองพันสวนสนามจะต้องเข้าไป ที่บริเวณตรงจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นจุดสุดท้ายนะครับหลังจากขบวนสวนสนามเสร็จสิ้นแล้วครับ
จุดหมายที่ น้องๆเดินกลับเข้าไปทางกองร้อยที่2นะครับกองร้อยของนักเรียนร้อยตำรวจ เป็นที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นการเดินสวนสนามก็จะกลับไปที่ครับผม
วงโยธวาทิตโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็เป็น ชุดสุดท้ายนะครับที่จะเข้าไป ในบริเวณหน้ากองร้อยที่2ครับเป็นการจัดรูปขบวนแบบเดิมตั้งแต่เริ่มต้นเดินออกมานะครับก็คือหัวขบวนก็จะเป็นวงโยธวาทิตโรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ การซักซ้อมพิธีเดินสวนสนามสำหรับวันนี้ เป็นการซ้อมใหญ่ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ตั้งแต่ EP ที่ 1 จนมาถึง EP นี้ EP สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันจริงนะครับ วันที่ 24 กันยายน 2567 นี้ครับ สวัสดีครับ